คิดว่าตัวเลขรอบตัวมีผลอย่างไรกับชีวิตบ้าง
ไม่มีค่ะ
คิดว่ามีครับ
คิดว่าไม่นะ
คิดว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือมีผลต่อชีวิตหรือไม่
ไม่มีผลค่ะ
ถ้าส่วนตัวคิดว่าไม่นะคะ
แค่เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น เราจะคิดว่ามันไม่มีหรอก มีนะ
หลายคนสงสัยในตัวเลข หลายคนเชื่อในตัวเลข ว่าตัวเลขรอบตัวส่งผลต่อชีวิตหรือไม่ หนึ่งในคนเหล่านั้นมีผู้ชายคนหนึ่งที่สงสัย เช่นเดียวกับคนอื่น แต่เขาไม่หยุดแค่ความสงสัย เขาลงมือพิสูจน์ด้วยตนเอง แมน เมทัลโลจี นักออกแบบตัวเลข ความชื่นชอบในตัวเลขตั้งแต่สมัยเรียน
น่าแปลกใจที่ตัวเลขส่งผลบางอย่างต่อชีวิตเรา
วัตถุใดก็ตามที่มีการเคลื่อนที่ย่อมมีศักยภาพและพลังงานแฝงส่งผลในการขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างได้
พลังงานบางอย่างขับเคลื่อนผ่านตัวเลขรอบตัว
กว่า หก ปีในการใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส ในการเก็บข้อมูล กว่า หก ปีข้อมูลชีวิตของผู้คนหลายพันคน เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเลขนั้นมีชีวิต Number Characteristic
นอกจากตัวเลขจะมีชีวิต มันจะส่งผลต่อชีวิตคนอย่างน่าฉงน ตัวเลขมีผลต่อชีวิต ผมพิสูจน์มาแล้ว